สวัสดีครับพี่น้องคริสตจักรสุขสันต์และเพื่อนๆในกลุ่มไลน์ของคริสตจักรสุขสันต์และเพื่อนๆต่างคริสตจักรด้วยนะครับที่ได้รับการ แชร์คลิปนี้ของคริสตจักรสุขสันต์ไปพี่น้องครับวันนี้วันพฤหัสที่ 28 ธันวาคม 2023 ครับ วันนี้เป็นคลิปที่ 050 ครับ ต่อจากคราวที่แล้วในพระธรรมโรมบทที่ 10 ข้อ 1 ถึง 15 แล้วนะครับวันนี้เราจะ ขึ้นในพระธรรมโรมบทที่ 10 ข้อที่ 16 นะครับเป็นพันธสัญญาใหม่นะครับของคริสตธรรม คัมภีร์บริสุทธิ์ Holy Bible นะครับ พี่น้องครับผมขออ่านเลยนะครับ2ข้อก่อนนะครับ แต่ไม่ใช่ทุกคน ได้เชื่อฟังข่าวประเสริฐนั้น อิสยาห์ได้ กล่าวไว้ว่า องค์พระผู้เป็นเจ้า ใครเล่า ได้เชื่อสิ่งที่เขาได้ยินจากเรา ฉะนั้นความเชื่อเกิดขึ้นก็เพราะการได้ยิน และการได้ยิน เกิดขึ้นได้ก็เพราะการประกาศ พระคริสต์ อาเมน ในตอนท้ายของคลิปที่ 049 นะครับ ข้อที่ 15 ครับ ที่ท่านอาจารย์เปาโลได้อ้างถึงเท้าของผู้ที่นำข่าวดีไปประกาศ สวยงามจริงๆเราจะศึกษาได้ในพระธรรมอิสยาห์บทที่ 52 ข้อ 7 ด้วยนะครับ พี่น้องครับผมขอตอบไปว่าการที่อาจารย์เปาโลได้ ขึ้นมาถึงข้อที่ 16 นี้นะครับที่ว่าแต่ไม่ใช่ทุกคน ได้เชื่อฟังข่าวประเสริฐนั้น คือการที่อาจารย์เปาโลได้บอกว่าให้เราไปประกาศ ข่าวประเสริฐแล้วคนที่ไปประกาศข่าวประเสริฐนั้น การกระทำของเขา การดำเนินชีวิตของเขาก็สวยงามจริงๆนั่นคืออาจารย์เปาโลชี้ให้เห็นว่าไม่ใช่ทุกคนที่ได้ฟังคนเหล่านั้นประกาศข่าวประเสริฐ แล้วอาจารย์ ก็ได้อ้างพันธสัญญาเดิม นะครับซึ่งเวลานั้นก็เป็นพระคริสตธรรมคัมภีร์นั่นแหละครับซึ่ง เวลาที่อาจารย์เปาโล ได้ใช้อ้างนั้นยังไม่มีพันธสัญญาใหม่นะครับ พี่น้องครับท่านอาจารย์เปาโลอ้างท่านอิสยาห์ครับ ท่านอิสยาห์ได้กล่าวไว้ว่าองค์พระผู้เป็นเจ้า ใครเล่าได้เชื่อ สิ่งที่เขาได้ยินจากเรา แล้วที่ สุดท้ายก็มีตัวหนังสือไทยนะครับตัวดอเด็ก อยู่ที่ข้างบนคำว่าเรานะครับและถ้าเรามาดูที่ฟุตโนตหรือ เส้นบรรทัดใต้หน้าดอเด็กก็อ้างอิงถึงพระธรรมอิสยาห์บทที่53ข้อ1ครับ ก่อนที่ กับผมจะอ่านในข้อที่1นะครับ ผมขอเท้าความไปถึงที่มาที่ไปของพระธรรมอิสยาห์นี้สักเล็กน้อยนะครับซึ่งในบทที่53นี้อยู่ในช่วงเวลาที่ คนยูดาห์ จำนวนมากได้ ตกอยู่ในการเป็นเชลยในบาบิโลนและถูก บีบบังคับ และก็มีความสิ้นหวัง แล้วก็ผู้เผยพระวจนะ ท่านอิสยาห์เนี่ยได้ประกาศว่าพระเจ้าจะทรงปลดปล่อยประชากรของพระองค์ให้เป็นอิสระ และจะนำพวกเขากลับบ้านคือสู่เยรูซาเล็มเพื่อเริ่มชีวิตใหม่ นี่เป็นความที่ท่านอิสยาห์ได้พูดถึงในอนาคตนะครับซึ่ง ใน ความเป็นจริงที่เกิดขึ้น ในการไปเป็นเชลยบาบิโลนนั้น ก็ในระยะห่างกัน 200-300 ปี จากที่ท่านอิสยาห์ได้ กล่าวไว้ในพระธรรมตอนนี้ นะครับบทที่53ข้อ1นี้ก็ประมาณ700ปี ก่อนคริสตศักราชนะครับแล้วท่านอิสยาห์ได้ เผยพระวจนะขององค์พระผู้เป็นเจ้าถึงอนาคตของชาวยูดาห์ที่ไม่เชื่อฟังองค์พระผู้เป็นเจ้าและได้ตกไปเป็นเชลยที่ บาบิโลนนั้นนี่เป็นประวัติศาสตร์ที่ได้จดบันทึกไว้เพื่อที่จะอธิบาย นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องครับเราจะเข้าใจว่า ข้อพระธรรม อิสยาห์บทที่53ข้อ ที่1เป็นต้นไปนี้จะมีความที่จะเป็นความที่ ท่านอิสยาห์ได้กล่าวถึง คนยิว ที่ เชื่อฟัง และหรือไม่เชื่อฟัง มีอย่างไรบ้างนะครับท่านอาจารย์ ท่านอิสยาห์ผู้เผยพระวจนะได้กล่าวไว้ก็ผมขออ่านเลยนะครับข้อที่1นะครับ ใครเล่า จะเชื่อสิ่งที่เรา เป่าประกาศ พระกรของพระยาเวห์ทรงสำแดงแก่ผู้ใด เพราะท่านเจริญขึ้นเฉพาะพระพักตร์พระองค์อย่างต้นอ่อน และเหมือนรากที่แตกหน่อ มาจากพื้นดินแห้งแล้ง ท่านไม่มีความงาม หรือความสง่า ที่จะให้พวกเรามองดู และไม่มีรูปลักษณ์ ซึ่งจะให้เราพึงปรารถนา ท่านถูกดูหมิ่นและถูกทอดทิ้ง เป็นคนที่รับความเจ็บปวด และคุ้นเคยกับความทุกข์ยาก และเป็นดั่งผู้ซึ่งคนทั้งหลาย หันหน้าหนี ท่านถูกดูหมิ่น และเราไม่ได้นับถือท่าน ข้อ 4 ครับ แน่ทีเดียว ท่านแบกความเจ็บไข้ ของพวกเรา และหอบความเจ็บปวด ของเราไป กระนั้นพวกเรายังคิดว่าที่ท่านถูกตี คือถูกพระเจ้าทรงโบยตีและข่มใจ แต่ท่าน ถูกแทง เพราะความทรยศของเรา ท่านบอบช้ำ เพราะความบาปผิดของเรา การตีสอนที่ตกบนท่านนั้นทำให้พวกเรามีสวัสดิภาพ และที่ท่านถูกเฆี่ยนตีก็ทำให้เราได้รับการรักษา ข้อ 6 ครับ เราทุกคนหลงไปเหมือนแกะ ต่างคนต่างหันไปตามทางของตนเอง และพระยาเวทรงวางความผิดบาปของเราทุกคนลงบนท่าน ท่านถูกบีบบังคับและข่มใจถึงกระนั้นท่านก็ไม่ปริปาก เหมือนลูกแกะที่ถูกนำไปฆ่า และเหมือนแกะ ที่เป็นใบ้ต่อหน้าผู้ตัดขน ของมันฉันใดเช่นใด ท่านก็ไม่ได้ปริ ปากของท่านเลย เช่นนั้น ท่านถูกนำตัวไปด้วยการบังคับและการตัดสิน และคนในยุคสมัยของท่านนั้น มีใครเล่า ที่คิดว่าที่ท่านถูกตัดออกไปจากแผ่นดินของคนเป็นนั้น ที่ท่านถูกตีนั้นเพราะการทรยศของชนชาติของข้าพเจ้า และเขา จัดหลุมศพ ของท่านไว้กับคนอธรรม และเขาจัดท่านไว้กับเศรษฐีในความตายของท่าน แม้ว่าท่านไม่ได้ทำการทารุณใดๆและไม่ได้ มีการหลอกลวงใดๆในปากของท่าน แต่พระยาเวยังทรงประสงค์ให้ท่านบอบช้ำด้วยความบาดเจ็บ เมื่อชีวิตของท่านเป็นเครื่องบูชาลบล้างบาปท่าน จะเห็นพงพันธุ์ของท่าน ท่านจะยืดวันเวลาของท่าน พระประสงค์ของพระยาเวก็เจริญขึ้น ในมือของท่าน ข้อ 11 ครับ ภายหลังความ ลำบากของตัวเขา เขาจะเห็น และจะพึงพอใจ โดยความรู้ของเขา ผู้รับใช้ชอบธรรมของเรา จะทำให้คนจำนวนมากเป็นคนชอบธรรม และเขาจะแบกความบาปผิดทั้งหลายของพวกเขา เพราะฉะนั้นเราจะแบ่งส่วนหนึ่งแก่เขา เช่นเดียวกับ คนใหญ่โต และเขาจะแบ่งของริบ กับพวกผู้ยิ่งใหญ่ เพราะเขาเทตัวของเขา ลงถึงความมรณะ และถูกนับเข้ากับพวกคนทรยศ เขาเองแบกบาป ของคนจำนวนมาก และเขาอ้อนวอน เพื่อพวกคนทรยศ อาเมน พี่น้องที่เคารพครับ ความตอนนี้ที่ท่านเอสยาได้เผยพระวจนะนี้เพื่อความเข้าใจและกระจ่างมากขึ้น กับผมขอ แนะนำ เล็กน้อยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของคำสรรพนามครับ คำสรรพนามที่ใช้คำว่าเรา แล้วก็คำว่าเขา แล้วก็ อีกคำหนึ่งก็คือ ท่านนะครับเพราะฉะนั้น คำเหล่านี้ ถ้าเราพิจารณาตาม บริบทของ เนื้อเรื่องที่ท่าน อิสยาห์ได้พูดถึง เราก็จะเข้าใจมากขึ้นนะครับ ตัวอย่างเช่นคำว่าเรา นะฮะก็จะมีในข้อที่1แล้วก็มีเลข6ไทยใช่ไหมครับบรรทัดใต้เส้นที่ฟุตโนตก็บอกว่าเราในข้อนี้และข้อ2แล้วก็ข้อ4แล้วก็ข้อ5แล้วก็ข้อ6ก็เป็นคำพหูพจน์ครับ ซึ่งหมายถึง ผู้เผยพระวจนะ และพวกพ้อง พวกพ้องนี่ก็คือพวกผู้เผยพระวจนะทั้งหลายในสมัยนั้นเวลานั้นนะครับเพราะฉะนั้นคำว่าเรา นี่เป็น คำสรรพนามพหูพจน์ นะฮะแทนว่า ผู้เผยพระวจนะทั้งหลาย นะครับผู้เผยพระวจนะทั้งหลาย นี่ก็คำว่าเรานะฮะซึ่งเราจะได้ เราคำที่ผมพูดสักครู่นี้ก็คือท่านและข้าพเจ้าแล้วก็อาจารย์เปาโล นะฮะก็จะต้องพิจารณา คำเหล่านี้ว่า อยู่ใน ความหมายใด อีกคำหนึ่ง ที่มีความหมาย ที่ใช้คำว่าเรา ก็คือเราที่เป็นคำเอกพจน์ครับ ถ้าเป็นสรรพนามที่เอกพจน์คำว่าเรา ก็คือคำว่าฉันนั่นเอง ฉัน นะครับส่วนมากแล้ว คำว่าฉันเนี่ยคือข้าพเจ้าเนี่ย ฉันเนี่ย I am เนี่ยนะครับ ก็ จะใช้ในภาษาไทยที่ว่าเรา เป็นผู้ใช้คำว่าเรา I am เนี่ยก็คือผู้ที่มี ยศถาบรรดาศักดิ์มีอำนาจสูงกว่า มี ศักดิ์ มีเกียรติยศ สูงกว่าผู้รับฟัง นะครับคือผู้มีอำนาจ จะใช้คำว่าเราแทน คำว่าฉัน แทนตัวเองที่พูดกับผู้ฟัง นะครับ เพราะฉะนั้น เพื่อเข้าใจง่ายก็คือเป็นคำราชาศัพท์นั่นเองนะครับคำว่าเราพระเจ้าอยู่หัว ใช้เรียก แทนตัวของพระองค์เอง ว่าเรา หรือว่าที่เราเข้าใจก็คือข้าพเจ้านั่นแหละ ในภาษา นะครับเพราะฉะนั้นคำว่าเรานี้ถ้าเป็นเอกพจน์ ก็สำหรับผู้ที่มียศศักดิ์ สูงกว่าพูดกับผู้น้อยนะครับก็แทนตัวเองนะครับ เพราะฉะนั้น คำว่าเราเนี่ยเราตามบริบทแล้ว ท่านและข้าพเจ้าผู้อ่านเนี่ยเราต้องพิจารณาว่าคำเหล่านี้เนี่ย แทน พหูพจน์ สรรพนามคำใด เอกพจน์หรือพหูพจน์ ถ้าพหูพจน์ก็เป็น หลายหลายคน ก็คือเป็น ท่านทั้งหลาย นะครับ แล้วถ้าเป็นเอกพจน์ ก็คือ คำว่า I am หรือว่าฉันตัวฉันนะครับสำหรับผู้ที่มียศศักดิ์ แล้วก็มีอำนาจเหนือกว่า พูดกับผู้ที่ด้อยกว่านะครับ พี่น้องครับอีกคำหนึ่งก็คือคำว่าเขานะครับคำว่าเขาคำว่าเรา เขานี่ไม่ใช่หมายถึงภูเขานะครับหรือว่าไม่ใช่หมายถึงเขาสัตว์นะครับ ถ้าความหมายนี้คำว่าเขาก็คือ he หรือว่า คนนั้นนะฮะที่เราพูดถึงเขานะฮะ พูดถึงคนอื่นนะฮะซึ่งเป็น สรรพนามบุรุษ ที่3นะครับบรรดับสรรพนามบุรุษที่3เขา นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ถ้าเราเข้าใจ ตามภาษาแล้วเนี่ยจะทำให้เราเข้าใจข้อพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมอิสยาห์บทที่53ข้อที่1ถึงข้อที่14ได้ ละเอียดพอสมควร ซึ่งการนี้กับผมไม่ได้หมายถึงว่า ใช้ได้เฉพาะพระธรรมอิสยาห์นะครับ คำสรรพนามเอกพจน์พหูพจน์ แต่ละคำเนี่ยในคำไทยเนี่ยนะครับ ก็ใช้ได้ที่จะเข้าใจในบริบทต่างๆของพระคริสตธรรมคัมภีร์ Holy Bible นี้ ทุกตอน ทุกข้อนะครับที่เราจะอ่านแล้วเราจะเข้าใจง่ายขึ้น เพื่อที่เราจะเข้าใจว่าเป็นเอกพจน์บุรุษที่หนึ่งหรือพหูพจน์ หรือเป็นบุรุษที่สาม คำแต่ละคำเหล่านี้ครับพี่น้อง กับผมคงไม่พูดมากกว่านี้แล้วขอโทษบางท่านนะครับที่ทราบแล้วก็ผมก็ขออภัยด้วยนะครับที่ พูดเช่นนี้เพื่อเห็นกับนักศึกษาแล้วก็ผู้ที่ยัง การศึกษายังไม่ถึงนะครับเช่นเด็กอนุชน เยาวชนทั้งหลายนะครับในคำเหล่านี้ซึ่งเป็นคำที่จะอ่านเรื่องราว ยากๆขึ้นอย่างเงี้ยจะได้เข้าใจง่ายขึ้นครับ ในการพิจารณาคำเอกพจน์คำพหูพจน์ คำว่าเราซึ่ง คำนี้ก็มีปัญหามากนะครับคำว่าเรา คำว่าเขา ด้วยนะครับ คำว่า ท่านทั้งหลาย คำว่าเราทั้งหลาย คำว่าข้าพเจ้าคำว่าฉันอะไรเหล่านี้นะครับพี่น้องครับ ขออภัยนะครับพี่น้องที่พูดอย่างนี้เพื่อทำความเข้าใจ มากยิ่งยิ่งขึ้นที่เราจะเข้าใจบริบทต่างๆได้นะครับ พี่น้องครับเรากลับมาในพระธรรมโรมบทที่ 10 ข้อที่ 17 ต่อไปครับ ที่อาจารย์เปาโลได้อ้างถึง องค์พระผู้เป็นเจ้าว่าใครเล่าจะได้เชื่อในสิ่ง ที่เขาได้ยิน จากเรา นะครับเพราะนั้นอาจารย์ เปาโลจึงบอกว่า ผู้ที่ประกาศข่าวประเสริฐนั้น แล้ว ใครที่ได้ยินผู้ที่ประกาศข่าวประเสริฐที่เป็นผู้ที่ นำข่าวดีมาเท้าของเขางามจริงๆในข้อที่15นั้นนะครับ พี่น้องครับต่อมาในข้อที่17นะครับบอกว่า ฉะนั้นความเชื่อเกิดขึ้นได้ก็เพราะการได้ยินใช่ไหมครับแต่ได้ยินอะไรครับ และการได้ยินเกิดขึ้นก็เพราะการประกาศพระคริสต์ ในความหมายของท่านอาจารย์เปาโลก็คือที่จะบอก ท่านและข้าพเจ้าง่ายๆว่าความเชื่อในพระเยซูคริสต์จะเกิดขึ้นได้ก็เพราะเราได้ยินเพราะ คนที่ได้ยินและมีคนใช้เขาไปประกาศให้ได้ยิน และเมื่อได้ยินแล้วก็จะเกิดความเชื่อ แต่ว่าการที่จะได้ยินนั้นได้ยินอะไรได้ยินเพราะการประกาศพระคริสต์ ประกาศพันธกิจของพระคริสต์ การงานของพระเยซูคริสต์ เช่นการงานของพระเยซูคริสต์ที่ท่านอิสยาห์ได้ประกาศใช่ไหมครับถ้า เรากลับไปดูในพระธรรมอิสยาห์บทที่53ข้อ1เราจะเห็นว่าภาพที่ท่านอิสยาห์พูดถึงเนี่ย ก็หมายถึง เล็งไปที่ องค์พระเยซูคริสต์ พระเยซูคริสต์ก็เป็น ภาพใน ท่านอิสยาห์ พระเจ้าพระบิดายาเวห์ได้เผยให้ท่านอิสยาห์เห็นภาพขององค์พระเยซูคริสต์พระบุตรของพระองค์ว่า จะ มา เติบโตขึ้นใน โลกนี้เหมือนแตกหน่ออ่อนจากชน อิสราเอล แล้วก็ได้รับการทุกข์ทรมานรูปร่างก็ไม่สวยในข้อที่2ตอนท้ายเห็นไหมครับ แล้วก็ท่านก็ถูกดูหมิ่น ท่านก็ถูกโบยตีท่านก็ถูกแทงในข้อที่5นะฮะอิสยาห์บทที่3ข้อ5แล้วก็ พูดถึงตัวของท่านและข้าพเจ้ามนุษย์ทุกคนเองทั้งชาวยิวด้วย มนุษยชาติในเวลานั้นว่าเราทุกคนเนี่ยเราก็คือทุกๆคนมนุษยชาติทุกคนหลงทางไปเหมือนแกะในข้อที่6ใช่ไหมครับเนี่ยแล้วทำให้เราเห็นว่าภาพการถูกบีบบังคับในข้อที่7โอ้หมายถึงองค์พระเยซูคริสต์ก็ถูกบีบบังคับและการศพ การมรณะของท่านก็อยู่รวม กันกับความตายของ คนอธรรมแม้ว่าจะเป็น เศรษฐี นะครับในข้อที่9แล้วก็ พระองค์มีพระประสงค์ที่จะให้เห็นถึง ความลำบาก ที่ พระองค์พระเยซูคริสต์ที่จะต้องได้รับเป็นส่วนหนึ่ง ของการรับแบกบาปโทษมาลงที่พระองค์ เพื่อที่จะ ให้คนเป็น คนเป็นจำนวนมาก ได้รับการอภัย แล้วก็ท่านก็ว่า ท่านอิสยาห์นะฮะก็บอกว่าเขาอ้อนวอน เพื่อพวกคนทรยศเขาก็ในที่นี้ ข้าพเจ้าเข้าใจว่าก็คือองค์พระเยซูทรงอ้อนวอนเพื่อคนทรยศ ใน ที่สุดท้ายนี้ จะได้เห็นภาพว่าในอิสยาห์บทที่ 53 เกือบจะทั้งบทเนี่ยได้ เห็นภาพของ องค์พระเยซูคริสต์ชัดเจน เพราะฉะนั้น การที่อาจารย์เปาโลบอกว่าเขาจะเชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้าได้ก็ต้องได้ยินการประกาศพระคริสต์ไม่ใช่ประกาศ ตัวของผู้ไปประกาศเองนะครับต้องประกาศผู้อื่น นะครับเช่น ผู้ประกาศข่าวเนี่ยเขาก็จะประกาศข่าวของคนอื่นนะครับประกาศข่าวเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น และเขาจะไม่ประกาศถึงความสามารถของตัวเอง นะครับ เพราะฉะนั้นคนที่ประกาศ ข่าวประเสริฐผู้ที่นำข่าวดีมาก็จะต้องนำข่าวดีที่เป็นข่าวดี ของคนอื่นคือขององค์พระเยซูคริสต์ ที่สิ้นพระชนม์ที่กางเขนและเพื่อความผิดบาปของมนุษยชาติทุกคน แล้วก็เป็นขึ้นมาใหม่ จาก อุโมงค์จากความตายและเสด็จกลับสู่สวรรค์ แล้วพระองค์ได้พิสูจน์ พระกายของพระองค์ใหม่ให้กับมนุษยชาติ เหล่าสาวก อีกหลายสิบคน อยู่ในโลกนี้อีกครั้งหนึ่งเมื่อพระองค์เป็นขึ้นมาแล้ว จากความตายในอุโมงค์ถึง40วัน40คืน อยู่ร่วมกันกับเขา แล้วเขาแน่ใจว่าพระองค์ทรงเป็นขึ้นมาแล้วจริงๆทรงมีพระกายใหม่ แล้วพระองค์เสด็จ กลับสู่สวรรค์ พี่น้องที่เคารพครับ ท่านอาจารย์เปาโล ได้ กล่าวมาถึง ข้อที่17นี้เพื่อที่จะ ให้ท่านและข้าพเจ้าออกไปประกาศ เพื่อคนอื่นๆจะได้ยิน ประกาศไม่ใช่ตัวเองแต่ประกาศ พระเยซูคริสต์ ทรงเป็นพระผู้ช่วยให้รอด แล้วผู้ที่ร้องออกพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้าจะรอดได้ในข้อที่13นะครับพระธรรมโรมบทที่10ข้อ13ร้องออกพระนามพระเยซูคริสต์จะรอดพ้นจากความผิดบาปได้ อาเมนครับพี่น้องครับ ครับผม ขอจบคลิป 050 วันนี้ ด้วยข้อความที่ ข้อ 17 นะครับคือประกาศองค์พระเยซูคริสต์ไม่ได้ประกาศตนเอง ประกาศผู้ประกาศไม่ใช่แต่ประกาศองค์พระเยซูคริสต์ พี่น้องที่เคารพครับกับผมวันนี้วันพฤหัสบดีที่ 28 ธันวาคม 2023 ครับ พี่น้องครับคลิปเหล่านี้ก็พี่น้องแชร์ได้ตามสะดวกนะครับ พี่น้องในกลุ่มคริสตจักร สุขสันต์ ทุกท่านและเพื่อนๆต่างคริสตจักรขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพร ท่านที่เคารพทุกท่านครับ กับผมวันนี้ขอ กล่าวคำว่า สวัสดีครับ